วันนี้เราจะทำถั่วแดงต้มน้ำตาลกับ ข้าวโพดหวานนะคะ อันดับแรกเราก็เอาถั่วนะคะ ถั่วแดงนะคะแช่น้ำไว้ทั้งคืนนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็มาต้มค่ะนะคะ ตอนนี้เรากำลังต้มนะคะ ต้มในน้ำเปล่าก่อนนะคะ จนถั่วแดงเรานิ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็เติมกะทิลงไปแล้วก็ใส่ข้าวโพดหวานนะคะ เดี๋ยวหลังจากเราต้มถั่วแดงเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่คือถั่วแดงนะคะที่เราต้มนะคะ เราก็จะเติมน้ำกะทินะคะ แต่ ตอนนี้เราอยากจะใส่เม็ดสาคูเล็กน้อยนะคะ ก็เลยเอาสาคูลงไปต้มใส่ถั่วนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้เราก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใบเตยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำกะทินะคะ ค่ะ ช่วงนี้เราก็ไม่ต้องเร่งไฟแรงนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้กะทิแตกมันค่ะ เราก็ผ่อนเป็นไฟกลางถึงอ่อนนะคะ รอให้น้ำกะทิเดือดอีกรอบ เราก็ จะใส่น้ำตาลแล้วก็จะใส่ข้าวโพดหวานค่ะ หลังจากเราต้มไปสักระยะหนึ่งนะคะ มาดูกันว่านะคะเป็นยังไงนะคะ นี่คือถั่วของเรานะคะ นิ่มมากเลยนะคะ เราก็เติมข้าวโพดลงไปค่ะ อันนี้ข้าวโพดหวานนะคะ2ฝักค่ะ ก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี้แล้วแต่ใครจะชอบหวานน้อยหวานมากนะคะ กะประมาณเอาค่ะ แล้วก็อย่าลืมเกลือนะคะ เกลือสักปลายช้อนชาค่ะนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลย หอมใบเตยค่ะ ข้าวโพดนี่สุกง่ายค่ะเพื่อนๆ เราใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนเสร็จแล้วแล้วก็จะตักเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆของหวานนะคะ ถั่วดำต้มกับสาคูแล้วก็ ข้าวโพดหวานค่ะ เราใส่ใบเตยลงไปหอมๆนะคะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆ หอมมากค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เราก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรหรอกค่ะ เพราะว่า นึกอยากจะทานก็ทำทานนะคะ ก็ร่างกายต้องการความหวานนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ หอมมากค่ะ หอมใบเตยนะคะ ผสมกับกลิ่นข้าวโพดนะคะ มาค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ